อัศจรรย์อยู่ใต้ต้นไม้เชิญขึ้นหัตถจันทร์ครับอยู่ด้านหลังหัตถจันทร์ก็เยอะ ถ้าท่านรู้ตัวว่าท่านมีระเบียบวินัย ไม่ต้องให้พูดเยอะนะครับท่านครับถ้ารู้ตัวว่ามีระเบียบวินัยสั่งคือสั่ง นะครับถ้ารู้มีระเบียบวินัยสั่งคือสั่งเพื่อนอยู่ในสนามยังร้อนเลย ลุกขึ้นมาครับลุกขึ้นมาโอ้โหยังว่างอีกเยอะเลยท่านครับจะให้ทางไง พูดขู่กันแล้วพูดปอบกันแล้ว เชิญเลยครับท่านครับขอความเมตตาครับท่านครับเพื่อนด้านล่างยังร้อนเลยครับท่านครับ ตอนนี้ท่านประธานถึงแล้วครับท่านครับ ท่านทนอีกนิดครับท่านครับขออนุญาตครับอย่าให้เก้าอี้สีน้ำเงินว่างครับท่านครับ ตัวว่าเป็นชรบและมีเกียรติมีวินัยเชื่อฟังคำสั่งของผู้บัญชานะครับขออนุญาตครับท่านครับอย่าให้ต้องพูดเยอะ
ไอ้พวกนี้นะสีน้ำเงินลงมาเต็มทั้งหมดเลยพวกอยู่ด้านข้างออกมาลงมา
ครับครับขยับเลยครับท่านครับขยับเลยครับท่านครับ ไม่เป็นไรพี่ ได้ พี่ไม่เป็นไร อย่าให้สีน้ำเงินว่างนะครับท่านครับอย่าให้สีน้ำเงินว่างขยับให้ผมหน่อยครับท่านครับขอความเมตตาครับท่านครับ
พวกยืนอยู่ในลงมาลงมา
พวกอยู่ที่ร่มอะครับยิ่งเป็นผู้ชายอะครับยิ่งเป็นผู้ชายยิ่งต้องลงมาครับท่านครับ
ลงมา
ยิ่งเป็นผู้ชายท่านต้องลงมาครับท่านครับ ด้วยเกียรติและศักดิ์ศรีของชรบครับท่านครับด้วยเกียรติและศักดิ์ศรีชรบยิ่งเป็นผู้ชายยิ่งลงมาครับท่านครับขอความเมตตาครับท่านครับ อย่าให้เก้าอี้สีน้ำเงินว่างครับท่านครับ ท่านเห็นอยู่นะครับ ยิ่งเป็นผู้ชาย ผมเน้นย้ำนะ ยิ่งเป็นผู้ชายครับท่านครับ ผู้หญิงยังลงมานั่งเลย นะครับท่านครับขอความเมตตาครับท่านครับ ท่านมาท่านจะไปหลบแดดไปหลบหลังอาจารย์ไปอยู่กลางใต้ต้นไม้เพื่อ ในเมื่อท่านนายอำเภอสั่งแล้ว ผู้บังคับกองพันสั่งมาแล้วครับท่านครับให้ท่านมาร่วมกิจกรรมครับ อ่ะนะครับในระหว่างนี้นะครับ
ผม ทดสอบทดสอบ1 2 3 4 5พอครับทดสอบทดสอบ1 2 3ทดสอบ1 2 3 4 5ทดสอบ ทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ทดสอบ ทดสอบ ทดสอบ1 2 3ทดสอบทดสอบ
อ่ะมันยังฝั่งนี้ยังเหลืออยู่เลยครับท่านครับท่านชาวบอที่เข้าใจว่าท่านเป็นผู้ชายครับท่านครับท่านเป็นผู้ชายท่านช่วยขยับให้ผมนิดนึงครับท่านครับ
ทดสอบ ทดสอบ1 2 3 ทดสอบ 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 1 2 3 4 5ทดสอบ
เข้าใจครับ ด้านล่างก็แดดครับท่านครับ นะครับด้านล่างก็แดดผมก็แดดนะครับท่านปลัดจังหวัดก็แดดทุกคนอยู่ในกลางแดดหมดครับตอนนี้ครับ
ทดสอบ ทดสอบ 1 2 3 ทดสอบ
ครับ
จิ 1 2 2
ไม่มีใครอยู่ที่ร่มเลยครับท่านครับ
7 2
ทุกคนตอนนี้อยู่กลางแดดเกือบหมดครับท่านครับรบกวนขอความกรุณาท่านครับ
ทดสอบ 1 2 2 1 2 1 2
อย่าให้เก้าอี้สีน้ำเงินว่างครับท่านครับ
7 2
ทดสอบ 1 2 7
ท่านออกจากแถวแล้วท่านจำจุดท่านได้นะครับ
ทดสอบทดสอบ
ท่านออกจากแถวแล้วท่านจำจุดท่านได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวพอท่านประธานนะครับเลี้ยวเข้ามานะครับตรงบริเวณแยกวังหมื่นนะครับจะสั่งตั้งแถวเลย นะครับพอประธานเลี้ยวแยกเข้ามาจะสั่งตั้งแถว รบกวนขยะบนสนามด้วยนะครับขยะอย่าให้มีหลงเหลือในสนามนะครับเพราะว่ามันใส่ลูกลงมามันไม่สวย นะครับขณะที่กำลังพลออกจากสนามนะครับขณะที่กำลังพลขยะต้องไม่มี ใครกินน้ำแล้วรบกวนนะครับ ใช้วิธี ให้บริการกันนะครับใครเป็นหน่วยบริการนะครับช่วยลงไปจัดการเรื่องขยะให้ผมหน่อยนะครับแต่ละกองร้อยฝากดูแลด้วยแต่ละกองร้อยฝากดูแลด้วย ท่านอสมาใหม่ไหมครับมาใหม่ขึ้นไอ้เก้าอี้สีน้ำเงินเลยครับท่านครับมาใหม่ขึ้นเก้าอี้สีน้ำเงินเลยครับไม่ต้องไปหลบแดดครับท่านครับท่านเป็นชายชาติทหารครับไม่ใช่ทหารพูดผิดชายชาติชลบชายชาติชลบแดดแค่นี้เพื่อนยืนตั้งแต่เช้าแล้วครับแดดแค่นี้ท่านแค่นั่งครับเข้าใจว่าร้อนครับท่านครับแต่ไม่นานครับท่านครับเก้าอี้สีน้ำเงินอย่าให้ว่างครับเก้าอี้สีน้ำเงินอย่าให้ว่างครับต้องขออภัยครับหากคำพูดมันแรงไปนิดนึงนะครับต้องขออภัยถ้าไม่พูดอย่างนี้ท่านก็ไม่ค่อยปฏิบัติตามเข้าใจครับว่าท่านเหนื่อยครับเข้าใจครับว่าท่านเหนื่อยครับชลบที่อยู่ขวามือมาแล้วขึ้นอัฒจันทร์ครับท่านครับท่านอยู่หลังอัฒจันทร์ท่านอยู่ในโดม
เอาโซนสีชมพูนะครับโซนสีชมพูซ้ายมือนะครับโซนสีชมพูที่ ท่านผู้หญิงที่อยู่ในร่มครับขยับมาสีฟ้าทั้งหมดเลยครับโซนสีชมพูห้ามนั่งนะครับทั้งสองฝั่งนะครับโซนสีชมพูห้ามนั่งครับท่านนั่งโซนสีฟ้าครับ เข้ามาตรงกลางเลยครับทั้งสองฝั่งนะครับ
ในระหว่างนี้นะบริการ สามารถลงไปดูแลพรรคพวกหมายความว่าเอาน้ำไปให้นะครับแล้วก็เก็บขวดน้ำด้วยนะครับ ท่านกำนันนะครับท่านไหนที่ มีลูกน้องอยู่บนอาจารย์ก็เรียกมาเก็บขวดเก็บอะไรให้หน่อยครับท่านเองจะได้ไม่หลุดออกจากแถวครับท่านเองจะได้ไม่หลุดจากแถวท่านใดมีอาการหน้ามืดเป็นลมนะครับจะมีรถพยาบาลให้อยู่นะครับ
เชิญข้างในครับ
จะมีเต็นท์อยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ถ้าใครรู้ตัวว่าไม่ไหวนะครับรีบยกมือแจ้งนะครับรีบมือแจ้งนะครับถ้าเราตัวไม่ไหวเพราะอากาศมันร้อนครับเข้าใจครับ
ทั้งหมดเลยครับลุกทั้งหมดเลยครับลุกทั้งหมดครับ จะไม่มีใครนั่งอยู่ตรงนี้นะครับลุกเลย รอท่านอยู่ครับ
สวัสดีครับ
เก้าอี้สีฟ้า
สวัสดีครับ
เก้าอี้สีฟ้ายังว่างอยู่เลยพี่ๆชบ ที่น่ารักทุกท่านท่านรู้ตัวท่านช่วยขยับให้ผมนิดนึงครับ นะครับท่านรู้ตัวท่านขยับผมนิดนึงครับขอบคุณมากครับที่ความร่วมมือครับรู้ครับว่าร้อนครับ นะครับแต่วันนี้ทุกคนร้อนหมดครับท่านครับ นะครับท่านปลัดจังหวัดท่านร้อนตั้งแต่เช้าแล้วครับมายืนร้อนแต่เช้าแล้วท่านยังไม่เข้าร่มเลยนะครับท่านนายอำเภอร้อนแต่เช้ายังไม่มีใครเข้าร่มเลย ตอนนี้ถึงโปรลูปแล้วครับตอนนี้ถึงโปรลูปแล้ว ก็
สวัสดีครับ
เก็บทั้งหมดเลยป้าย
อ่ะขออนุญาตไม่ได้อสเก็บป้ายหมดเลยครับอส ยืนประจำจุดนะครับยืนประจำจุดแล้วก็อจะเก็บป้ายแล้วนะครับเพราะว่ามาดูไม่สวยงามนะครับ ดังนั้นให้จำพิกัดตัวเอง mark จุดตัวเองขาเข้านะครับ mark จุดตัวเองมาขาเข้า ขวดน้ำที่กินแล้วอยู่หน้าท่านอย่าให้มีเห็นนะครับท่านครับเพราะว่ามันจะไม่สวยงามขวดน้ำห้ามวางไว้ข้างหน้าท่าน นะครับ เอามาที่ขยายไปด้วยเลยนะครับ ขวดน้ำอยู่หน้าท่านนะครับทิ้งเลยนะครับท่านครับ อ่ะขยะเอามาทิ้งเลยนะครับขยะมาทิ้งอย่าให้มีหน้าท่านนะขอบคุณมากเลยโอ้อำเภอเมืองสุดยอดอำเภอเมืองสุดยอดมีหน่วยบริการด้วย เอาว่า
สวัสดี
คนสุดยอดครับ
ครับ
ต้องมีหน่วยบริการทั้ง4 คนนะครับขอบคุณมาก
สวัสดีครับผม
กองร้อยไหนที่มีหน่วยบริการสุดยอดเลยครับ พวกร้อนครับ วันนี้ร้อนหมดครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ท่าน ยืนร้อนตั้งแต่8 โมงแล้วครับท่านเข้าร่วมเลย นะครับยืนเพื่อให้เป็นเกียรตินะครับแก่วันชรบของท่านถือว่าเป็นเกียรติของท่าน ท่านชรบที่มาแล้วใต้ต้นไม้อยู่หลังอัฒจันทร์อยู่ข้างประตูซ้ายขวา
สวัสดีครับ
ที่
สวัสดีครับผมสวัสดีครับตาครับ
ได้ถึงแล้วนะครับ ร้อนร้อนแป๊บเดียวครับท่านร้อนร้อนแป๊บเดียวครับ
สวัสดีครับ
ปกติทหารเขาจะเกิดทหารเขาซ้อมเกือบ3 เดือนครับเราซ้อมแป๊บเดียวครับเขาเก่งครับ เขาเก่งเขาทำได้ดีครับเขาทำได้ดีนะครับเพราะว่าซ้อมเด็กมาครั้งที่แล้วก็ดูดีมากนะครับดูดีมาก
ยิ้มใส่กล้อง
อุ้ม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 พี่ครับ อุ้มอุ้มพี่พี่อุ้มอสอุ้ม
สวัสดีครับ
ตอบ อยู่ใน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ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 
อ่ะทุกคนประจำจุดเลยครับทุกคนประจำจุดเลย อ่ะอยู่ในแถวนะครับอยู่ในแถวนะครับขยะห้ามมีแล้วก็ในระหว่างนี้ก็อีกรอบครับเน้นการแต่งเนื้อแต่งตัวหมวกเสื้อผ้าหน้าผม ป้ายที่ติดตรงบริเวณอกห้ามมีเอาออกนะครับเอาออกกระดุมนะครับติดแขนนะครับให้มิดชิดนะครับแล้วก็ปล่อยแขนทุกคนนะครับ อีก10 นาทีถึงครับท่านประธานถึงครับเหนื่อยนิดเดียวครับท่านครับเป็นการแสดง กำลังนะครับให้ทางภูมิชาหน่วยเหนือได้เห็นว่าชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านของจังหวัดลำพูนเราเข้มแข็งขนาดไหนเป็นจังหวัดเดียวที่มีชบเยอะที่สุด 1384 คนเป็นจังหวัดเดียวที่เป็นโมเดลในการแก้ไขปัญหายาเสพติดชรบจับยาบ้าได้เองตั้งจุดตรวจจุดค้นได้เองโดยที่ไม่ต้องรวมกำลังพลกับตำรวจและฝ่ายปกครอง นะครับเป็นโมเดลของเราครับท่านเป็นโมเดลของเรานั้นวันนี้ต้องแสดงสภาพกำลังให้ท่านเห็นนะครับ เชิญหัวหน้าส่วนราชการนะครับ อ่ะลุดทีมงานชบผู้ชายช่วยดูป้ายหน่อยครับ ชบผู้ชายช่วยลุกดูป้ายให้หน่อยครับที่อยู่อัศจรรย์นะครับท่านครับช่วยดูป้ายหน่อยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อุ้มดูหน่อยตอน อ่ะ ชุดชบผม
ครับ
เอาอุปกรณ์มาซ่อมเอาอุปกรณ์มาซ่อมด่วนครับป้ายหลุดครับป้ายหลุด รอนายจะมาป้ายหลุดครับ
สวัสดีครับ
อ่ะชบผู้ชายลุกสักสองสามนายช่วยหน่อยครับช่วยหน่อยครับนะครับช่วยหน่อยครับช่วยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะโอ๊ตเอาอุปกรณ์มาพี่โอ๊ตเอาต่อเรา
สวัสดีครับ
ครับเอาอุปกรณ์มาเลยครับอะไรที่จะสามารถช่วยแปะได้ครับ อ่ะด่วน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 ไปเอาอุปกรณ์มาเลยเอาอุปกรณ์มาเลย นะครับอีก10 นาทีนะครับอีก10 นาทีไปเอาอุปกรณ์มาเลยครับ
ฉีกปันกันฉีกปันกัน
เจ้าบ่ต้องให้ผู้ใดผู้หนึงหรอกจับเลยจับแกล้งไปเลย
ครับวิ่งวิ่งพี่โอ๊ต
ไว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 ครับ รถกะกี
ทดสอบเชิญหัวหน้าส่วนนะครับท่านใดนะครับที่ร่วมเป็นเกียรติเชิญจุดนะครับ มีกระเป๋านะครับวางอยู่ที่ VIP นะครับของใครนะขออนุญาตเอาออกนะครับพี่ลีช่วยรบกวนด้วยหน่อยครับพี่ลีดูตรงเต็นท์บีให้หน่อยครับ ไม่มั่นใจว่าเป็นของท่านใดประเด็น EOD กำลังมาตรวจระเบิดครับ ท่านชบท่านใดเผื่อพบระเบิดมาตอนนี้ EOD มาตรวจ นะครับ ขออนุญาตให้ EOD ตรวจสอบแป๊บนึงนะครับ
โอ้สวัสดีครับท่านครับ
ตอนนี้ดูยังเราก็ลงพื้นที่แล้วนะครับ แขกผู้มีเกียรตินะครับหัวหน้าส่วนนะครับทุกท่านนะครับก็
มีหมวกบ่หมวกมาเนี่ยหัน
ลงประจำจุดได้เลยนะครับอาจจะร้อนนิดนึงครับท่านครับเพราะว่าแดด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เนี่ย มันจะ เข้าไปในเต็นท์นะครับมันจะเข้าไปในเต็นท์นะครับเพราะว่าแดดจะออกที่ นะครับอาจจะร้อนนิดนึงครับท่านครับก็ร้อนไปกับชรบเราครับท่านครับร้อนไปกับชรบเราเลยนะครับ
เออ สวัสดีครับ เชิญท่านเชิญ
อาจจะร้อนนิดนึงนะครับท่านครับเนื่องจาก
เอ้า
แดด 10 โมงนะครับมันอยู่ในระดับ45
สวัสดีครับโอ้รูปหล่อแท้
องศาพอดี
อันนี้สจนั้นสังเข้าตัวนี่
นะครับเข้าไปในเต็นท์พอดี
ครับเขตหนึ่งโนนสังครับสจนราชัยทองโคตรครับ
เกียรติหนึ่งนั้นสัง
ท่านมหา
โอ้สุดยอดสุดยอด
เป็นตัวแทนพี่ตัวแทนน้องของ
การก็ขอความอนุเคราะห์นิดนึงนะครับ
รอกโมเลยมือนี่
เขตหนึ่งอำเภอโนนสัง
นั่งตรงเก้าอี้
รอกโมเลย
โอ้ยชินแล้วล่ะครับ
ของตัวเองเพิ่มเติมนะครับ
<laughs> ขอบพระคุณพระเกียรติครับ
พี่ไหว สวัสดีครับ โอ้ดีครับ
รบกวนนะครับเจ้าที่ปฏิคมนะครับรบกวนดูทางแขก นะครับทางแขกทาง VIP ด้วยนะครับรบกวนทีมปฏิคมนะครับช่วยดูแขก VIP ด้วยนะครับช่วยดูแขก VIP ด้วย เดี๋ยวที่
พี่เกรียงไกรถ่ายให้ไลฟ์สด สวัสดีค่ะ เราก็มานะคะ
วันนี้นะครับเป็นวันสำคัญของ จังหวัดหนองบัวลำภูเรานะครับ ท่านมท.1 นะครับท่านได้ให้เกียรติเป็นประธานนะครับ
เป็นมือกล้อง
เพื่อ ให้ความสำคัญนะครับของชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านของพื้นที่จังหวัดของเรานะครับ
ดูในไลฟ์สดช่อง YouTube นะครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะขออสสักสองนายอสนายช่วยเด่นช่วยมาดูชายผ้าด้านล่างหน่อยลงชายผ้าด้านล่างมัน เอาไม้ ทับไว้นะครับทับไว้แล้วก็ ไม่ให้มันขยับนะครับตรงด้านล่างครับตรงชายผ้าครับเอาอะไรทับไว้ก็ได้ครับเอาอะไรทับไว้ก็ได้ขอบคุณมากครับ พี่หนึ่งพี่พนักงานครับ เหลือกี่นาทีครับพี่ ได้นะครับ รบกวนช่วยประธานให้ผมด้วยนะครับมาแล้วนะครับ
ครับครับเอาเลย
ตอนนี้เลย บัวพริกหนองบัวพริกแล้วนะครับหนองพอแล้วนะครับตอนนี้ถึงหนองพอแล้วกำลังจะเข้าเขต นะครับ บัวน้ำ ตรงชายเนี่ยตรงชายอย่าให้มันปลิว ช่วยดูด้วยครับช่วยดูครับตรงชายอย่าให้มันปลิวครับเวลาถ่ายรูปเข้าไปมันจะไม่สวยงามครับ
เดี๋ยวขอชลบเราขยับออกมาอีกนิดนึงค่ะ
ใกล้แล้วครับท่านครับท่านประธานใกล้ถึงแล้วครับ
ใกล้ถึงแล้วถามว่าพร้อมยังถ้าพร้อมเขาจะเข้าเลย
อ่ะตอนนี้ฝั่งนะครับทีมรับท่านประธานถามว่าเราพร้อมยังถ้าพร้อมแล้วท่านจะเข้าเลยครับพร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับ นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตสั่งในภาพ